พร้อมแล้วใครดี ใครดี
สาวไทย
ว้าว
พระนครศรีอยุธยา คุณโชตินภาแก้วจรูญค่ะ
ปรบมือดังๆนะคะให้กับน้องหมูแฮมนะคะ โชตินภาแก้วจรูญนะคะ กับรางวัลกุลสตรีศรีเดอะมอลล์ค่ะ
ค่ะได้รับรางวัลเงินสด สามหมื่น บาทนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะค่ะสายสะพาย
สายสะพาย ถ้วยรางวัลเกียรติยศ
ว้าว
แล้วก็พานดอกไม้ตามแบบฉบับชาวไทยอย่างผู้ดี
ใช่ค่ะ ต้องยินดีกับน้องด้วยนะคะ นี่ถือว่าเป็น
เออ
challenge แรกกับทางที่จัดขึ้นโดย
ครับ
ที พี เอ็น จี Global ค่ะ
สำหรับน้องๆคนอื่นยังมีอีกหลาย challenge
ใช่ค่ะ
ยังมีอีกหลาย challenge นะคะ
ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ วันนี้เป็นแค่วันแรกเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ขอแสดงความ